มีรอยนิ้วมือกับกล้องตรวจจับผี
ไม่แล้วประเด็นคือ
เมื่อกี้เจอผีตัวขาวๆหน้าบ้านแล้วก็ motion detect แล้ว
มันเปิดประตูเอง
เดี๋ยวนะ ไม่ประเด็นคือเจอกันเร็วเกินอะ
<laughs>
นั่นน่ะดิตอนนี้ผีมีอยู่3ตัวคือซาลูอาเลมูเลสแล้วก็บูกี้แมน
ก็เดี๋ยว อืม
ต้องหาอะไรเพิ่มเติมครับเดี๋ยวนะตอนนี้
กล้องตัวจับผีเจอแล้วใช่ไหม
จุ๊บแจ๊บบอกว่าเจอหลักฐานเป็นรอยนิ้วมือหนึ่ง
หมดแล้วครับ มีคลื่นไฟฟ้าค่ะ EMF หา EMF แล้วก็ผีตอบกลับวิทยุก็คือต้องคุยกับมันนะคะเครื่องเล่นเสียงไม่ต้องใช้แล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือหนังสือค่ะ3อย่าง
อ่ะ
โอเคไปเข้าไปไปดู
EMF คุยหนังสือแต่จะเอาหนังสือไปวางแป๊บ
โอเคฉันถือ
จริง
EMF ไว้
ฉันพูดเลยนะว่าบ้านเนี้ยเฮี้ยนแน่นอนตามที่น้องว่าเพราะว่ามันแบบเจอเร็วมากแล้วมันเปิดไฟรอด้วยเข้าไปอ่ะ
ทำไมอะ
ใช่คือมันเปิดไฟตั้งแต่แรกเลย
จริงปะเนี่ย
เออ
ไฟสว่างตั้งแต่เข้ามาเลย
โคตรโหดขอดูหน่อยสิว่ารอยนิ้วมือเจอที่ไหนอะ
เจอตรงหน้าประตูเลยค่ะเนี่ย
ตรงนั้นเลย
ห้องแรกนี้เลย
ไหนส่องให้ดูหน่อยจ้ะส่องให้ดูหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวฉันต้องไปหยิบไฟก่อนฉันโยนทิ้งไป
เฮ้ย
คือมันจะขึ้นแบบ
มีควัน
ฮะ
ใช่มีควันแต่ยังไม่เจอติดลบอะเด็
มีควันมีควันออกมาจากปาก
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเสียงวิทยุ มันเอียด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 
นี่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 
ไม่ควันพี่แป้งไม่ควัน
นี่
ไม่อาจจะเป็นควันที่เราเดินผ่านหรือเปล่า
ตอนแรกนะคะเราเจอตรงนี้เลย
เพราะว่าอุณหภูมิอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะ
ไหนอะ
มันไปแล้ว
มีเพราะถ้ามีอุณหภูมิก็คือไม่ใช่ผีตัวไหนตัวหนึ่งเลย
คือมันเปิดปิดประตูเล่นอยู่ตรงเนี้ย3-4
โอเคไม่เป็นไร
รอบอ่ะเจ๊แป้ง
อืม
ก็ไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
อืม
โคตรจะแรง
โอเคถ้าอย่างนั้นอะเวลาเราเจอมันเราก็อาจจะต้องแบบ นิดนึง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเสียงอะไร
มันปิดไฟเหรอ มันปิดไฟแล้วดิ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันทำ detect กับ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ไงมันเปิดปิดไฟเองเหรอ
อ๋อหนูเปิดเจ้หนูเปิด
โอเคจ้าหลอนไปเลยหลอนไปแล้วคุณพระ
แม่
ไม่มีใครคุยกับมันเลยนี่
เอ้ยมีชั้นสองด้วย
เฮ้ยวันนี้เรามาอยู่ในบ้านไม้โคตรหลอนอะ
ไม่ได้อยากคุยด้วย
เฮ้ยมือ
อะไร
มีศพมีศพมีศพ
ฮะฮะ
ส่งกลับมาส่งกลับมาส่งกลับมา
มีศพ
เย้ย
พี่อุ้มกลับมาพี่อุ้มกลับมา What do you want?
เอาไปยังไงอะเจ้
โอ้ยเราจะถืออะไรกันล่ะ
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปเอาไปรถไปรถไป
ไปยังไงอะ
น่ากลัวเลย
รถไปรถสิ
โอเค
เฮ้ยออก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 
EMF 4 EMF 4
เฮ้ยล่าล่า ล่าปู่ล่าปู่เย่าล่า
แล้วมาทำไมตรงนี้มันตันตรงนี้มันตัน
ปู่เย่าล่าอ้าอยู่หน้าอยู่หน้าเออ
EMF 4 EMF 4
พระเครื่องโอมนะมะนะเมะนะโมนะมะ
เฮ้ย พี่แป้งโดนพี่แป้ง
ฮะ
พี่แป้งนะโมนะมะก่อนเร็วใส่พระ
อะไร
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
ใส่พระ
ไม่
เปิดประตูเปิดประตู
พี่ไม่ได้โดน
ออกไปออกไปออกไป
ไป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 
วายคุณพระ
ออกไป ออกไป
โอ
แล้วคือ
ไป
แล้วคือหนีผีมาตรงทางตันโอ้โห
้ลงเดิ น
เฮียนเกิน ไฟมันกระพริบด้วยอ่ะเราไปดูก่อนนิดนึง
เมื่อกี้มันยืนต่อหน้าฉันเลยอะ
อ้าว
สอง
เหมือนเราจะ
แล้วหนูเอาศพไปไว้ไหนได้อะหนูไม่รู้ต้องเอา
EMF 2
ไปล่ากันเลยเดี๋ยวแดงอ่านให้
ไว้ไหนอะ
เสียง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 
นี่แล้ว
ศพไปไหนแล้วเนี่ย
อันนี้แล้วอะไรเนี่ยออก
หนูเอาไว้ตรงเนี้ย
มีวางไว้นั่นน่ะ
ฉันว่านะที่มันดูเฮี้ยนอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราไปเอาศพ สามีเก่าเขาอย่างแน่นอนเขาหมกศพสามีเก่าเขาไว้ข้างล่าง
ฮะ อ๋อ อ๋อ
สามีเก่า
ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
คนที่สองคนที่สองด้วยนะ
จริง นี่คือศพสามีเก่านะจ๊ะ
ไม่แต่เวลาหนีอ่ะอย่ามาออต้ามาหน้าประตูสิ
ไม่ได้อยากอ๋อมันมา
ไม่มี
แล้วเมื่อกี้มาอยู่กับฉันด้วยฉันจะบอกให้
เอง
เออแล้วมันไม่มีทางหนีเลย
โหแล้ว หนูเสียพาไปแล้วนะ
เนี่ยคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีพระอีกฉันมี
ถ้าคุณจะจุกอ่ะผมว่าห้องครัวเนี่ยสุดยอดแล้ว
ใช่ฉันว่าห้องครัว
เฮ้ยทำไมมีควันอ่ะทำไมควันมันมีหมอกอ่ะ
มันอาจจะไม่ได้อยู่ข้างบนนะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่ใช่อุณหภูมิแน่ๆ
เฮ้ยทำไมหมอกลงใน
ผมไม่มีพื้นที่ สำหรับ
What do you
ห้องครัว
แอบ
want?
เมื่อกี้มัน
ไม่ใช่ฟัดโมครับ
ยืนคากับฉันอยู่ด้านบนเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
Can you hear me?
ไอผีตัวนี้มันแปลกๆนะฉันขอดูก่อน
ทำไมอ่ะ
ยังไงพี่ไม้ยังไง
ขอ
อาจจะเป็น
มีเบาะแส
วิเคราะห์
อุลตร้าแมนหรือเปล่า
อะไรบอกมา
มันสร้างปรากฏการณ์ในการไล่ล่าปลอมขึ้นมาได้ Can you hear me?
ไม่นะไม่ก็ไม่ปลอมนะเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้มันล่าจริงค่ะ
อืม
Hello?
ฉันขอพูดเลยมันล่าจริงค่ะ
เฮ้ยมัน
มันเดินขึ้นไปหาฉันด้วยค่ะ
มีโอกาสที่จะเป็นสลูอานะ
อี
มันเหมือนเหตุการณ์ธรรมชาติมันเกิดเยอะเกินอะ
สลูอาทำไมพี่ไม้ถึงคิดว่ามันเป็นสลูอาจ๊ะ
ริมูเลสมันจะเกิดเหตุการณ์ธรรมชาติอะเมื่อแบบในความมืดแต่ว่าบ้านรู้สึกบ้านสว่างมากเลยไม่รู้ทำไม
บ้านมันสว่างอาจจะเป็นเพราะว่า
มัน
มีความสวยของหนูเจิดจรัส
ไม่มันเล่นกับไฟไงมันทำปรากฏการณ์กับไฟไงมันไม่มีความสวยอะไรทั้งนั้นอะไม่มีความ
อย่ามาเล่นกับ
แล้วคือแบบปล่อยหนูแบบเบอร์ไปเลยปล่อยเบอร์
สวย ไม่สน <laughs> ไม่สวย
อีกนานค่ะ ไล่อีกนาน
What do you want?
ปล่อยหนูเบอร์เลยใช่สิใครจะไปมันจะไปสวยเท่ากีตาร์
ใช่กีตาร์สวยสุด
จริง
โอ้
มันน่ารำคาญออกไปไหมพี่กินมาเล่นแทนมา
เนี่ยยิ้มด้วย <laughs>
เอ้ย ทำไมปิดกั้นน่ะ
มีเกลือไหมเอาเกลือไปโรยก่อน
เออลองดูดิ
เกลือ
ไม่หรอ
ลองพูดคำว่ากล้วยอบเนยโรยเกลือสิ
ว้า
โอ้ย
ยคุณพ่อ
มันมาเหรอ
เฮ้ย EMF 4 EMF 4
ฮ่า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 ไอ้บีร้ายฉันเข้าตู้ทานโว้ยฮ่าฮ่า
เอาชิบหาย
ฮ่าฮ่า
เอาชิบ
ไม่มี
อัป
หายแล้วหนู
เกลือว่ะ
ริดอัปริดอัปริด
เกลืออยู่ไหนวะ
EMF 4นะครับยังไม่ถึง5 นะได้แค่4อ่ะ
อยู่ไหนเอ่ยสี่เฮ้ยเอ้ย อย่ามาใกล้เด้อ จะล่าก็ล่ามาสิ มา
แล้วมันล่าหรือยังมันล่าแล้วนี่
มันล่าแล้วมันล่าแล้ว
มาดิอยู่ห้องครัวเนี่ยจะเอายังไงนะ
น่าอยู่
เออห้องครัวจูกรอบโต๊ะเลย
เฮ้ยมาอยู่ห้องนอนอยู่ห้องนอนอยู่ห้องนอน
ขอบคุณน้องธนวัฒน์นะคะ40 บาทขอบคุณค่ะ
ห้องนอนอยู่ฉันอยู่
ห้องนอนชั้นหนึ่งห้องนอนชั้นหนึ่ง
ฉันอยู่ห้องนอนชั้นหนึ่ง
ฮะ อุปเป๊ะ
สรุปมาอยู่ชั้นหนึ่งหรือ
มาดิ
มันแห่
อยู่ชั้นไหน
มาสิยายผมเปีย
ด้วยอ่ะมันแห่
ยายผมเปียแกมาสิ
ยายผมเปียนะ
ยายผมแกะ ฉันไม่กลัวแกหรอก
ฮ่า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 แกหาฉันไม่เจอหรอกยีผมแกะ
ฮะ
เพราะฉันน่ะคือเฮ้ย
ยายผมแกะหัวโล้นอ้ามันวิ่งแล้วมันวิ่ง
ไปไหนไปไหนเนี่ย
มันอยู่กับหนูอยู่กับหนูห้องครัวห้องครัว
ไอ้บ้านหนูตายไม่มีพระ
ฮ่าฮ่าฉันไม่กลัวกันหรอกฮ่าฮ่า
ไม่เป็นไรไม่ตายพี่แจงลงมาดิมาดูมาดูมันเดินช้ามากเลยอะ มัน slow life อะมัน slow life สู้กับหนูอยู่ข้างมามาสิมา
โลอะไร
มาดิมาดิมาดิ
จะกินข้าวเหรอ
มาดิเออ
ไอ
เฮ้ย
เอาดิ
มาดิ
ไอแป้งกำลังดูคนสู้ผีอยู่
คนสู้ผี
เออมาดิมากระเพกมา
ออกมาไอ้ผี
เอาเลยผี
จิกขาแล้วสิโกรธแล้วสิพี่เอาสามีเธอไป
ไอ้ผมแกะเบ้
มา
มา
เบ้เบ้ใครกลัวใครกลัวก่อนใครกลัวก่อนมาดิได้ดิเข้า
มา
เอาเลย
มา
เฮ้ยอย่าบังกันอย่าบังกันอย่าบังกัน
เอาเลยในจริงก็เข้ามาในจริงก็พุ่งมา
เฮ้ยมันพูดอยู่
แน่จริงก็พุ่งมาเลย
มา มองหน้าฉันสิ
ฉันอยากให้มัน
โอ้ยมัน
มา
เดินเร็ว
กระเพกมันกระเพก
มามามา
ฉันอยากให้มันพุ่งทะลุโต๊ะจังเลยตอนนี้ฉันดูแล้วน่ะ
เพกมาดิเออ
มา
พุ่งมาจริงก็พุ่งมาเลย
มา
แกเป็นผีไม่ใช่เหรอแกต้องข้ามตัวได้สิปีนมา
ใช่
มา
ไม่ได้เก่งนี่หว่าไม่ได้เก่งมันไม่ได้เก่ง
ฉันเห็นหัวแกล้านด้วย แกใส่วิกไอ้ผีใส่วิก
มาสิยายผีใส่วิก
ฮ่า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 
อืม
ฮ่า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 
ไม่ได้เก่งเลยมันไม่ได้
เปิดประตู
มา
เก่งเลย
ทีอยากไปสนุกด้วย
เอ้ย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 
เออเออมาเด้มามา
เออมา
ไม่เห็นเก่งเลยไม่เห็นเก่งเหมือนที่พูดเลย
ถามว่ากลัวเหรอไม่กลัวโหโหโหเขียนหนังสือ
ไม่มีกลัว
พี่คุย
ดิ
ไม่มี
กับมันเลย
เขียนหนังสือให้ดูหน่อย
กลัว
เขียนหนังสือให้ดูหน่อยครับ อะไรอะปางมีเสียง
<laughs>
กรี๊ดเหรอ
Where are you
เฮ้ยเลิกล่าแล้วว่ะโหไม่หนุกเลย
เฮ้ย ไปไหนอะ
โอ้
โหปู่ล่าเลยปู่ล่า
ลาแล้วดูดิ ไม่เก่งเลยอ่ะไม่เห็นเก่งเหมือนที่พูดเลย
โอ้ไม่มันเลยครับ ฉันว่า EMF อะไม่น่าใช่สูงสุดได้แค่4เองขนาดจ่อมาแล้วอะ
จริงจริงอีเวตัดเลย
ไม่ถือไว้ก่อน EMF อะเพราะว่าตอนที่มันล่าบางทีมันขึ้นแค่4แต่จริงๆแล้วถ้ามันมีเหตุการณ์ผิดปกติมันอาจจะขึ้น5ก็ได้
มันปู่ล่า อ่านหยิบต่อ
ก็เมื่อกี้ผิดปกติไง
ไปกันต่อ
เออถือว่าผิดไหม
ผิดปกติสุดๆ งั้นฉันขอเอาไอ้ตัวนี่แล้วกันนะ
อันนี้หนูเข้าไปต่อ
อย่ามาเก่งกับพวกเรานะยายผีผมแกะ ไม่ได้
เออ
ตีผีผมแกะเนี่ย
กลัวนะ
ไม่ละกล้องวิดีโอคือมัน detect ไหมกล้องวิดีโออะ
นี่เปิดปิดประตูเก่งนะ ดีเทคจ้า
ดีเทคตั้งแต่แรกแล้ว
ตอนนี้มัน detect ตั้งแต่อันแรกเลยพี่คือตอนนี้สิ่งที่เราตอบอะก็คือกล้องตรวจจับผีกับรอยนิ้วมือ
อืม
ครับครับ
รู้ป่าวว่าทำไมผีถึงไม่ชอบเรา
เพราะว่า
ก็ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครมัดแกะแล้วมันน่ารักกว่ากันแค่นั้นแหละ
ทำไม เอ
โห
อ เอาเรื่อง
ผีบอกภัยความมั่น
ใครความมั่นเกินอะ
<laughs>
อุ๊ย
เอ้ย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 
ถ้าเป็นผีนี่
เนี่ย
จับลงนรกแล้วนะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติมันเยอะว่ะม
มาเดั้
นมีโอกาส
มันบอกว่า motion detect อะแสดงว่าผีอยู่แถวนี้แน่เลย
มันไม่เห็นตอบกลับแจงเลยอะ
เนี่ยผีมันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ผีตอบกลับวิทยุเนี่ยหมายความว่าไงอะ
สวัสดีจ้า
มีกระสุนปืนอะ
ก็คือคุยใช่ปะ
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ในห้องนี้
ใช่จ้ามันต้องคุย
เฮ้ยประตูปิดประตูปิด
มันต้องอยู่ในห้องนี้แน่แต่ว่าเราไม่มีกุญแจเพื่อน
แป๊บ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 ห้องไหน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 
ประตูปิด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 มันล่ามันล่า
ไล่อีกแล้วเหรอ
อืมล่าบ่อยซะด้วยนะ
อ่ะหนูซ่อนบ้างดีกว่ารอบเนี้ย
หน้าก็ซ่อนสิครับ
ฉันคิดว่านะพวกเราอะค่าสติกันหมดแล้ว
โอ้ไม่นะหนูซ่อนไม่ได้หนูไม่มีที่ซ่อน
ไม่ฉันยังไม่หมดฉันยังไม่หมด
เมื่อกี้เราน่าจะเอาอุณหภูมิมาวัดด้วยเนาะ
อุณหภูมิไม่มีพี่ลองดูดิมันตอนนี้มันมีแค่ EMF แล้วก็คุยแล้วก็หนังสือ
โอ้ยมันเขียนหนังสือแล้วมันเขียนหนังสือแล้ว
โอเคมันล่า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 
เอาแย่แล้ว ออกไม่ได้มันล่ามันล่า
มันยังไม่เขียน
เอาวิ่งออก
ไอ้
กลับมาที่มันจุดเดิมมันจุดเดิม
มามามา
อีเว็บสอง
รอจูรอจูอย่าบังกันอย่าบังกัน
เฮ้ยมีใครเอากล้องถ่ายรูปมาป้าถ่ายรูปมันหน่อยดิ
อย่าบังกันนะอย่าบังกัน
เนี่ยกำลังจะถ่ายแต่มันอยู่ไหนแต่มันอยู่ไหน
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
ผมชักกล้องอยู่เนี่ย
ไม่รู้ เอามันกลัวแล้วมั้งเนี่ย เอาหายไปไหน
ไหนมันเขียนหนังสือไหนอะหนังสือ
มันหวั่นไหวแล้วมันเจอพวกเรามันหวั่นไหวแล้ว
นี่อยู่ในห้องนี่อยู่ในห้องนี่
มันเขียนว่าอะไรปัง
มันไม่ได้เขียน
มันเขียนว่างึกงึกงักงักงิกงิกงึกงึกนี่
โอเคมันเขียนจริงมันเขียนจริงเฮ้ยประตู
มันเขียน
ตอบเลย
เปิดแล้ว
งึก
ตอบเลย
ประตูเปิดแล้วออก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 เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปราบ
โอเคแสดงว่าเป็นเขียนนะ
ใช
เป็น poltergeist ครับผมเป็น
่
poltergeist ไม่น่าล่ะมันชอบแบบ
ฮะมันเป็นสลูอา
สลูอาโปรโตไกด์อะไรนี่
สลูอาก็บอกแล้วเป็นไงผมบอกแล้วว่าสลูอา
ฮะสลูอาก็แกบอกว่ามันมี
อ่ะ
คลื่นระดับ5อ๋อไม่ใช่คลื่นระดับ5สินะ
รอยนิ้วมือรอยนิ้วมือกับ
อะไร
กล้องตรวจจับผีโอเคสลูอาโอเค
กล้องแล้วก็หนังสือ
ฟังนะมีคนไม่ฟังการบ้านเพื่อน
เออมีคนไม่คุยกับเพื่อนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหสลูอา
วิธีการเล่นผีเยอะมากเลยอะ
ขอบคุณน้องพิงค์นะคะขอบคุณค่ะ
พิธีกรรม
S
ไอ้ปางไปหาดาวซิ่งเลย
X H นะคะ9 บาทขอบคุณค่ะ
ใช่จ้าปางและดาวซิ่งมาแล้ว
โอเคถ้าอย่างนั้นวิธีการล่าผีเอ้ยวิธีการขับไล่ผีเรา
จ้ะ
ค้นหาวัตถุต้องสาปภายในบ้านด้วยเครื่องมือ
เจ๊แป้งอ่านให้ฟังหน่อย
dowsing
อืม
ทำการถ่ายภาพวัตถุต้องสาปด้วยกล้องถ่ายรูปปริ้นภาพวัตถุต้องสาป
อืม
และนำไปจุดไฟ
โอ้โห
โอ้โห
ทำขั้นตอนนี้3 ครั้ง
เอาคือง่ายๆคือหาของต้องสาปถ่ายรูปไปเผา
อ่ะ
ใช่
เอารูปภาพไปเผาไม่ใช่
เอารูปไปเผา
เมื่อทำการเผาผีจะทำการออกล่าหลังจากไล่ล่าผีจะอ่อนแอลง
เอาของต้องสาปไปเผา
โอเค
อืม
ทำสามครั้งเพราะฉะนั้น
งั้นเราต้องไปหาก่อน
เราหาให้ครบสามชิ้นเลยทำทีเดียว
โอเคไป
จบ
ไปงั้นเจ๊เอาดาวซิ่งไป
ไป ผมมีกล้องถ่ายรูปอยู่
dowsing ทำไม่เป็นน่ะ
ไม่มีสองอันนี่
นี่
ไม่ชอบดาวเลยอ่ะดาวมาดาวดิง
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปหาให้เจ๊แป้งเดินตามมาเอากล้องมาด้วย
กล้องถ่ายรูปไม่เอาเข้าไปนะ
เนี่ยฉันเอา dowsing มาละ ฉันถือแล้ว dowsing อ่ะ
ทางกับถือดาวซิ่งโย
เอามาถ่
หนูคิดว่าพระมันน่าจะอยู่ห้องบน
มานะพวกเรามา dowsing นะ
ายข้างนอกดีกว่านะเพราะว่ายังไงก็ต้องปั๊มเอามาปริ้นอยู่ดี
อืม
ไม่ต้องพกกล้องไปเกะกะ
มันฉันจะรู้ได้ไงว่ามันชี้หรือมันไม่ชี้อ่ะ
หยิบมาหยิบมันออกมา มันจะกระตุกพี่มันจะกระตุกอุ้ยมันล่ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
อ้ายไอ้
ฮะ
โอ๊ย
บ้าไอ้มันไล่ตัวเนี้ยไปที่เดิมไปที่เดิม
โอ๊ย ปังปังนะโมอยู่ช่วยด้วย
ปางโดนสิงโดนสิงพี่แป้งปางโดนสิง
นะโม
ปังไอ้ปังไอ้ปัง
มันไปหา
สู้
ไอ้ปัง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 
ปืน มันหาปืนมันเจอปืนงึกงึกงักงักงึกงึกงัก
มาแล้ว ปัง
สวมพระสวมพระ
งัก งึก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 โดนไฟช็อต
อ้าว
แล้วทำไมพี่แป้งมีพาไม่ใช่หรอ
ตายเหรอ
พี่กดสี่แล้วมันไม่ขึ้นนะพระเอาพระไม่ได้เอามา
เจ๊ เจ๊หนูโดนไฟช็อตตายอยู่ในรางรถไฟของเล่นด้านบน
มันอยู่ข้างล่างอยู่เลย
โธ่
โหประตูเปิดละ
โธ่มีคนตายแล้วไง
โอ้
เอาดาวซิ่งหนูไป
สูญเสีย สูญเสียปางแล้วดาวซิ่งอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้
ดาวซิ่งอยู่ตรงศพ
ฉันไม่เห็นศพปางด้วยซ้ำอะศพปางหายไปเลย
เออจริงๆแล้วอ่ะพวกเราเอาพระมานะแต่เหมือนจะบั๊กอ่ะ
เห็นเห็น
รอบที่แล้วปางกระชุบแป้งทอด
พี่ไม่ต้องกดสีดิ
เอาจริงฉันก็คิดว่าฉันเอามานะเพราะเมื่อกี้ฉันตรวจเจแล้วอะ อวยพรวันเกิดให้น้องหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร
Happy Birthday ค่ะขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในทุกๆอย่างเลยนะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วดาวซิ่งตอนนี้อยู่กับพี่แป้ง
อาจจะไม่ต้องทำถึง3 ครั้งก็ได้นะตอนที่เราเล่นก็ทำแค่ครั้งเดียว
ไม่ต้อง 3 ครั้ง
ใช่
ไม่อาจจะแค่ครั้งเดียวก็ได้
เฮ้ย มันบอกสามก็ต้องสามหามาให้ครบ
เฮ้ยเฮ้ย พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
หืม
ฉันรู้สึกได้จากในห้องที่แกกำลังถืออยู่
อะไร ฉันไม่ได้ถืออันนั้นเจ๊
อ้าว
ฉันจังหาก
ถือ
อ้าว
เฮ้ย
ฉันคือคนนั้นไอ้ปาง แกว่ามันใช่นี่เปล่าวะเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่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 
ฉันกุ้มอกกุ้มใจว่ะ ไอ้ปางตายอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องรถไฟ
ชั้นสอง
หืมห้องรถไฟ
มันกำลังแบบหายากมากอะ
พี่ไม้เข้าไปช่วยเอาหน่อยสิ
มันมีกี่อย่างอ่ะฉันรอถ่ายรูปอยู่นี่
กดจีกดจี
เข้าไปเอาก่อน
โอ้จะเจอไหมนี่
ประตูไม่ได้แล้วประตูไม่ได้แล้วไปซ่อนไป
โอเคมันล่า
ไม่ใช่แก้ว
ซ่อนไปซ่อน
มันล่าฉันจ้า
พี่แป้งหนีได้ปะ มีพระใช่ไหม
ไปจริงๆไปหาตู้ซ่อนได้เลย
หรือว่ามันคืออันที่มันอยู่ในตัวพี่วะ
เออแป้งแบกอะไรบ้างมา
หัวน้ำมีของแกหรือ
คือใน เอางี้แจนจะบอกว่าในเก๊อะมันมีของเยอะ 4-5 ชิ้นในห้องนั้นนะพี่ต้องเข้าไปช่วยกันเอาพี่มายืนอยู่ตรงนี้มันไม่มีประโยชน์
ไม่ประเด็นคือพี่เอามาแล้ว
ตัวละครหัวโล้นคือพี่แจงค่ะ
อ่า
มันยังกระเพกมาหาพี่อยู่ อ่อนแรงยัง
ยังดูไม่ค่อยอ่อนแรงเลยนะ
ดูรู้สึกแข็งแรงมากนะปึงปังมาก
ยังดูแบบ
มันยังไม่โดน
เดินไหวอะ
มันยังไม่โดนเผารูปเลย
ที่มีจักรชิ้น
เดี๋ยวฉันจะเผาแกคอยดูไอ้ผีบ้าไอ้ผีร้าย
เอ๊ะ
ไอ้ผีร้าย twin tail เสื้อขาว
<laughs> ทรงนี้เนี่ย
นั่นอยู่ไหน
แอะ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 
ถ้าเกิดว่ายังมีชีวิตอะน่าจะชื่อว่าสเตลล่า
ส
เอ
โอ้เสียง้อะไรวะเนี่ย
ย ก็ เขาเป็นใครกันนะ
อยู่อะไรกันนะ
ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ
ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ เข้ามาได้เลยจ้า
เข้ามาได้เลยจ้า
มีคนเก็บไม่ขีดไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าจริงเดี๋ยวมันมาจริง
แป้งกำลังวิ่งวนผี
แต่ก็ไม่เป็นไรได้ไปเจอน้องๆที่แบบว่าไปกระโดดเชือกด้วยกัน
อย่างสนุกสนาน
พี่เล่นให้มันน่ากลัวหน่อยดิ
ใช่ครับผีมันล้น โอ้กลัวหน่อยดิ
เออ
เล่นแบบ
เล่นให้มันเป็นผี
พี่เล่นแบบ
โอ๊ยมันจะเข้ามาแล้วแกช่วยด้วย
หน่อยดิ เออ
อืม
ให้มันจริงจัง
แกมันจะเข้ามาแล้ว
ลานานมาก
ไม่กลัวผีแบบไม่จริงจังเลยอะ
อ้า มันจะเข้ามาแล้ว
ยูฮู
ไม่อยู่ดีๆก็พูดถึงเรื่องเอ้ยมันเป็นอะไรแล้ว
เลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้ว
เออคือหนีผีอยู่คือไม่รู้ว่าหนีผีอะเอาจริงปะ
ไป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 
ก็ผีมันติดอ่ะไอ้จอยมาดูดิมันใช่อันนี้ปะ
เจ๊พี่แจงพี่แจง เจ๊แป้งหยิบอันหนึ่งพี่แจง
นี่
ไป
ใช่นี่ปะ
พี่ต้องวางบนถนน
เอามาอย่างเดียวเหรอ
แล้วห้องนี้ควันขึ้นเชียวทำไมเนี่ย
อืม
พี่กลัวมันในนี่มากเลยอ่ะ
ห้องนั้นนะมันน่าเป็นจุดกำเนิดของมัน
พี่กลัวมันกระเด็นมากเลย
พี่ไบค์ขวดนี่แหละ
ใช่ไหมมาถ่ายเลยครับ
ไหนขวด
ผีเนี่ย
เราต้องเอาไปถ่ายในบ้านใบจอ
ไหนครับ
น่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องถ่ายตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ขวดไหนขวดนี้เหรอ
อืม
ไม่แล้วประเด็นคือมันติงตองปะ ว่าเราเผาของต้องสาปใช่ไหมแต่เราเผาของต้องสาปเผาขวด
เผารูป
มันจะไหม้ให้ฉันป่ะ
นั่นก็ขวดแก้วอันนี้มันจะเป็นขวดสำคัญของมันไง
อ๋อเผากระดาษหน้าขวดเหรอ
เออมันต้องใช้กล้องไหนถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ต้อง
ต้องถ่ายรูปจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วปริ้นรูปพี่ไหมปริ้นรูปแล้วเดี๋ยวเอารูปภาพอะไปเผา
เข้าถึงคอมพิวเตอร์
สวัสดีค่ะ
เผาเลยอยากเห็นแล้วไม่ไหวแล้ว
พี่กิจไม่ได้เล่นนะคะทุกคนพี่กิจเขาอ่านแชทกับน้องๆอยู่นะทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่กิจ
ปริ้นจ้ะ ปริ้นอยู่จ้ะ
นั่งแบนเด็กอยู่ พี่นั่งแบนเด็ก
ทำไมเด็ก
ไอไฟแช็กอยู่ไหนคะ
ไฟแช็กอยู่กับพี่จ้าไฟ
โอเค
พี่จ้า เดี๋ยวพี่ไปจุดเตาไฟให้แล้วเดี๋ยวพี่ไมค์ก็กดพรึม
โอเคได้รูปแล้วเหลือเอาไปเผา
เออพี่เข้าไปสองคนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวหาตู้ด้วยเพราะว่าไม่งั้นตู้มันคนมันเกินมันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวตาย
โอเคไปพี่ไมค์ let's go babe
ไปเผาก่อนพี่แป้งเผาพี่ไม้โยน
ไอ
ส่วนพี่ไม้โยนไม่ตรง
<laughs> มันแค่กด E เองนะ
พี่ไมค์ถือรูปขึ้นมาแล้วกด E นะเว้ย
นะเว้ย
เรา เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดว่าเราไล่ผีเริ่มเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไหม
อืม
มา อันนี้มันไม่ต้องชำระล้างอะไรแล้วใช่ปะแค่เผาอย่างเดียวเนาะ
No
อืม เผา
ปึ้ม
โอลี่เผา
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วเข้าตู้เลยเดี๋ยวผีออกละ
ไปพี่ไมค์ let's go
เฮ้ยออกล่าแล้ว
เพื่อนผี
เผาแล้ว
ออกล่าแล้ว
มา
นั่นไงเผาปุ๊บออกปั๊บ
ออกล่าแล้ว
เฮ้ย
มันอยู่บนมันอยู่บน
โอเคใช่ของต้องสับนั่นของจริง มันมามันมามันมา
มันอยู่บนเอ้ยมันกำลังไล่ลำ
มันโกรธมากมันโกรธมาก
มันกำลัง มันกำลังนี่อยู่
มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เพิ่ม เพิ่ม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 อ่ะปั๊บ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 เพิ่ม
โกรธหนักโกรธหนัก
ซ่อนไปนะฉันขี้เกียจ
เพิ่ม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 
เอาผีจำรูอา
วิ่ง
เพิ่ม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 
ฉันขี้เกียจวิ่งฉันขอ
เมื่อกี้ฉันเห็นผีกำลังเซิร์งอยู่ด้านบนว่ะ
อยู่ในตู้ดีกว่าขี้เกียจวิ่ง
โคตรหา อ่ะแล้วพี่ไม้
เออมันเซิง
ไม่รักเพื่อนเลยเหรอเพื่อนเพื่อนอยู่นี่อ่ะเพื่อน
เขาเข้าตู้ไปแล้ว
อยู่ในตู้ดีกว่า
นี่เพื่อนเอง
พี่แจงรอเปิดประตูดูนะว่าเปิดได้ยัง
ฉันเปิดตลอดเวลาตอนเนี้ย
มันอ่อนแอ
โอเค
มันอ่อนแอลงแป้งว่ามันไม่น่าจะมีฤทธิ์มีภัยอะไรมากตอนนี้เราต้องหาของต้องสาบอีก2ชิ้น
เฮ้ยใครเคาะ
แม่ให้ไปเก็บผ้าไปเก็บผ้าก่อนก็ได้ค่ะพี่แป้งยังอยู่นะลูก
ไงครับ
ไปนอนก่อนนะคะพี่แป้งฝันดีนะคะ นอนเร็วมากเลยไปเรียนใช่ไหมพรุ่งนี้ขอให้ สมองปลอดโปร่ง
พี่แจงกำลังพยายามเปิดประตูอย่างขมักเขม้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พยายามอยู่ ยังเปิดไม่ได้อะ
แต่ผีไม่ได้มาข้างล่างนะเหมือนมันอ่อนแอมันหลอกพี่ไม่ได้
แต่มันอาจจะรอบเดียวตายก็ได้นะ
ไม่แน่ เขาบอกว่าให้ทำ 3ครั้งนะแกพิธีไล่ผีเนี่ย
ถ้ามัน ก็มันเคยมีครั้งหนึ่งที่แจงแบบว่าทำครั้งเดียวแล้วพอมันเลิกล่ามัน
ทำซ้ำขั้น
ใช่
ตายเลย
ตอนเดิมอีก3ครั้ง
ไม่อาจจะตายเลยก็ได้
ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะลองหาของต้องสาปอีกชิ้นหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่า มันผ่านเลยเราก็กลับเลย
อืม
ตอนนี้ต้องรอมันหายก่อน
โอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนเราโดดฮึบยืนขาเดียวโอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เพื่อนเรา ไปหรือยังล่ะ
ผีบอกกลัวมันหน่อย
ยัง
อะไรละเอ้ยยัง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 
ยังวิทยุยังพลืดๆอยู่เลย
มันอยู่หน้าห้องฉันมันอยู่หน้าตู้ฉัน
ทำการบ้านอยู่ค่ะเอ้ย
มันจะหาเราให้ได้แหละ
มันก็ร้าย
จะบอกนะว่าตาย
ไม่ ฉันก็แค่กรีดตามอารมณ์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกแล้วออกแล้วมันไปแล้ว
โอเคจัดสลายโต
ไปหาต่อพี่แจง
จุ๊บแจ้งหาต่อค่ะ
โอ้โห ถามจริงๆว่ะ
พี่ว่าน่าจะอยู่ห้องเนี่ยห้องครัวเนี่ยน่าจะมี
อันนึง
หนูว่าจะมีห้องของเล่นหนู
เพราะว่าห้องครัวมันมีพวกจานพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ที่หนูตาย
อืมมีสมุดด้วยใครไม่รู้มากางไว้
ถ้าเราเจอพี่ไม้ถ่ายรูปโอ้โหแต่ถ้าถ่ายรูปก็ไอ้นี่เลยเนาะ
มันต้องไปปริ้นข้างนอกอีกเดี๋ยวดูดี
ก็ถ่ายก่อนแล้วค่อยปริ้นไงถ่ายไว้ก่อนแล้วก็หาแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
โอเคจ้า มันมีเสียงห้าใส่ฉันด้วยอะไรปากเหม็น
เอ้า
สู้สู้
ทำไมต้องไปว่าเขาขนาดนั้นน่ะ
สู้ ปากเหม็น
เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 หนังสือ
ไหน
ตรงไหนจ๊ะ
สักเล่มหนึ่งตรงนี้โอ้โห
เอา
เยอะด้วย
โอ้โห
แยกไปเล่ม
แยกก่อนแยกก่อน
อ่าสามเล่มนี้เหรอ
ฉันหยิบเล่ม
เอ๊ะฉันว่าเล่มใหญ่ว่ะ
อันนี้นี่ฉันวางนี่หนึ่งอะ
อ่ะแยกไว้เออ
ปึ้ม
ไม่รู้ว่ายากเหลือเกิน
กระจายตัวกระจายตัวเป็นวงกว้าง
อ่ะ วางนี่เล่มหนึ่งอะ
เออ
ไม่ใช่เล่มนี้ ไม่ใช่เล่มนี้
ท้าทายว่ะ
ผีออกบอกหน่อย
อันนี้
ได้ไหม
มันสั่นกองนั้นหรือเปล่าหรือว่ากองสั่นกอง
ขอ
เอาจริง
นั้นอยู่ไหม
ออกจากบ้านก่อนออกจากบ้านออกจากบ้านมาแต่ขอแยกก่อนอ้าว
นะฉันอะ
หู
ผีล่า
อ้าว
หาเลยจุ๊บแจ้งหาเลยนี่อะ
มันยังไม่มีเสียงฮูฮาเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงโต๊ะนี่เมื่อกี้ผีอะ
มัน
มายัง
ไม่ใช่เล่มนี้
ประเด็นคือมันมีความกระตุกนิดนึงนะเวลาเดินมาตรงเนี้ย
หรือว่าพี่แจงถ่ายเป็นหมู่
ไม่ได้
โอ้โห
ลองมาถ่ายรูปหมู่
เออ
ในเมื่อมันหายากก็ถ่ายรูปหมู่ไปเลย ไม่ได้หรอ
มันก็หมดกองแล้วนะมีอีกเหรอ
หมดกองแล้วจอ เดี๋ยวเราอะหาอีกตัวอีกอันหนึ่งเลยไหมอะแล้วเราก็เผาที
เนี่ยหาอยู่
นี่ไง
เดียวเลยปึ้งๆได้ปะ
แจงหาอยู่
แป้งต้องมาเผารูป
ไปพี่ไม้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สองแล้วมันจะออก
เจอแล้ว
จุ๊บแจงเอาออกมาเลยได้ปะ
ลองไป อุ้ย
ผิดทาง
ไปผิด
ฉันเกลียดผีที่กำลังนอนแพ้แว่อยู่ตรงเนี้ย
จริงๆนะแป้งมานี่แป้งอยู่ไหน
ตลก ครับครับครับ
แป้งเอา
เจอแล้ว
เดี๋ยวพี่
ผมอยู่นี่ครับ
แต่ไม่แน่ว่ามันอาจจะอยู่ในลิ้นชักหรือเปล่าขอดูแป๊บนึงนะ
ไป
แป้งเอากล้องไปถ่าย
อะไรคุณพี่
แป้งเอากล้องไปถ่ายพี่จะได้ปริ้นสองรูปแล้วก็ยกเข้าไปทีเดียว เพราะว่ามันต้องมีคน
เดี๋ยวมาจมอ่ะ
เละ
ไม่จมอยู่นี่
พี่กล้องนี้ไอ้ถ้วยนี้ถ้วยเขียวพี่ถ้วยเขียว
โอ้ลุ้น
เจอแล้วใช่ไหมเจอเอาไปถ่าย
มา
นี่ครับ
นี่เลยจบ
ตรงไหนถ้วยเขียว
นี่ถ้วยนี้ถ้วยนี้เห็นไหม
โคตรเขียว
ถ้วยนี้
เล็งให้ตรงเล็งให้ตรง
ยิ้มแจงยิ้มด้วยยิ้ม
เล็งตรงกลางเลยฮะ
อืม
ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
เออ
โอเค ถ่ายละ
ถ่ายยัง
คุณพี่ ถ่ายละ เป็นได้ปะ
โอเคแล้วติดอะไรวะน่ะดำๆโดนมั้งน่าจะได้
เอาใหม่ไหม
เป็นละแต่ถ่ายใหม่ได้มั้ยมันน่าจะถ่ายได้เรื่อยๆปะจนกว่าแบตจะหมด
เขียวนี้ปะวะ
ผิดใบหรือเปล่า
เฮ้ย ตรงปะเนี่ย
ได้เขียวนี้แหละ เลิศ
ถ่ายยัง
ไป
ได้ยังเป็นสองรูปเป็นสองรูป
ต้องเก็บตรงนี้ก่อนเหรอ
พี่ปางไลฟ์สดครับ
มีน้องถามว่ามาดูยังไงไอ้ดาวซิ่งเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่ามันอยู่ใกล้อะมันจะกระตุกแบบนี้เห็นนะ
อ่ะ
นี่แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีของต้องสาบอะมันจะแกว่งเฉยๆค่ะแกว่งกับกระตุกไม่เหมือนกัน ที่เขาบอกมันต้องทีละรูปนะพี่
เฮ้ย
เอารูปที่
มาทำไมมาทำไม
อะไร
ผีมาไง
เข้าตู้เข้าตู้
เจ๊แป้งคือเดินชิลมาก
หนูกระตุกนิดๆอ่ะหนูกระตุกนิดๆ
มันไม่นิดอะมันกระตุกเลย โอ้โห
พี่ไม้
กระตุกอะไร
ตายเหรอ
อย่าตายเด้อพี่ไม้เดินออกมา
มันกระตุก
เผามันเลยไหมผ่านมันเลยไหม
เผาตอนนี้ได้เหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
เผามันเลยมันเจ็บปวดไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
จะเผาเนี่ยดูผีมันดีกว่านะ
ระวังเฮ้ยเฮ้ยมันมา
ดูให้มันมาฝั่งนี้ก่อน
โอ้เอา
เอาพี่ไม้
หยอตัวเองเลย
พี่ไม้
เพื่อน
นี่หย
มีพระอยู่พี่ไม้มีพระ
เอ๋ยโอ้เพื่อนเอ๋ยเพื่อน
อตัวเองแล้ว
พี่ไม้มีพระ
อย่าโอ้
โอ้
ฉันหยอตัว
พี่ไม้
โหเอ้ย
เอง
มาเลย
เผาเลย
มาเลยเพื่อน
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เอาเลย
ไป
เราต้องเข้าตู้
รูปแรก
มันออกแล้วมันออกแล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้
ไปเลย ไว้
เฮ้ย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 
พี่ไม้มาทางนี้พี่ไม้มาทางนี้มาทางหนู
เข้าตู้ไปก่อนเข้าตู้ไปก่อนในห้องมีตู้
มันต้องไปห้องกันดิ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายแป๊บเดียวจะหมดแล้ว
กว่ามันจะเข้าตู้ โอ้โอ้
เฮ้ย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 ใกล้เกินใกล้เกินเจ๊แป้งใกล้เกิน
อื
พี่ไม้เข้าตู้ไปเลยพี่ไม้เข้าตู้ไปเลยเพื่อความ safe
ม เข้าแล้ว
คือมันล่าแต่มันล่าช้าช้าล่าแบบ
ใช่แต่บางทีมัน
เอ้าหนูตาย
เอ้าเอ้าเอ้าเจ๊ตาย
พี่ไม่มีพระเหรอ
เอา
ไม่มี
เออไปเผาตัวเองตายแล้ว
โอ้ my god ทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม้ไม่เป็นไรพี่ไม้
แจงเหลือแจงแล้วแหละ
แจงไฟฉายหมดพี่แป้งเอาไฟฉายพี่แป้งมาให้แจงท่าน
เข้ามาได้เข้ามาได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไฟฉายมัน
เข้าไม่ได้ตรงนี้
เปิดไฟอยู่
ไม่ต้องจุ๊บแจงเอาไอ้นี่มาด้วยนะเอาไอ้
อะไร
ไฟแช็ก
ไม้ขีด
ไฟแช็กไม่มีแล้วไฟแช็กไม่มีแล้ว
ไฟ
ไอ้ม่วงอ่ะเอ้า
เฮ้ยมันตายแล้ว
ไอ้มันตายแล้วมันตายแล้ว
เออ
เออ
เย้
Yes
วู้ฮู้
สลาย
<sighs>
ยังเผาไม่ครบเลย
แต่มันเลิกล่าเราตายเลยเมื่อกี้ สองครั้งตาย
เออ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้า
จริงๆอาจจะไม่ต้อง 3 ครั้งก็ได้
กลับบ้าน
น
นะอาจจะแบบครั้งอุ้ยนี่วิญญาณกำลังย่อย
ขอดูเคสแป๊บนะเขาบอกว่าต้องถ่ายภาพติดผี
วิญญาณใครวะ
โอ้
ได้พบเห็นผีโดยผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับเราไม่มีอันเนี้ยถ่ายภาพติดผีเราไม่ได้ถ่าย
ไม่มีเซ็นเซอร์อ่ะ โอ้ตก
ไปเลยกลับบ้านเลยครับ
แต่ว่าจับผีด้วยเครื่องมือ EMF แล้ว เรียบร้อยนะคะได้ตังค์1,050
ขอเสียงตบมือนะคะให้น้องน้องพิมพ์คำว่าเลขหนึ่งให้กับทีมล่าผีในครั้งนี้ด้วยครับพิมพ์เลขหนึ่งนะครับเป็นการ
อ่ะ เก่งมาก
เออ
ตบมือนะ
ล่าได้
หนึ่ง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 
ขึ้นรถมา